สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมเสริมหลักสูตรกายภาพบำบัด เรื่องการฝึกทรงตัวในท่าคลาน การฝึกทรงตัวในท่าคลาน การฝึกให้เด็กเริ่มคลานเป็นขั้นตอนสำคัญในการพัฒนาทักษะกล้ามเนื้อและการเคลื่อนไหวของเด็ก ซึ่งเป็นพื้นฐานสำหรับการเดินและพัฒนาทักษะอื่นๆ โดยเน้นการเสริมสร้างกล้ามเนื้อ การพัฒนาการประสานงานของร่างกาย และส่งเสริมให้เด็กสามารถคลานได้อย่างปลอดภัย สำหรับการเตรียมความพร้อมในการตั้งคลานนะคะ เราก็จะมีการเตรียมความพร้อม สาม ด้านด้วยกันนะคะ ขั้นที่หนึ่งก็คือด้านสถานที่ ควรเลือกพื้นเรียบปลอดภัยไม่มีวัตถุอันตราย ด้านที่สองนะคะ ก็คือพื้นผิว ควรจะเป็นพื้นผิวนุ่ม เช่น พรมหรือเบาะหรือว่าผ้านุ่มค่ะ ด้านที่สามนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมค่ะ ซึ่งไม่มีความจำเป็นนะคะ แต่ว่าเราสามารถใช้ของเล่นที่มีเสียง ให้มาวางทางด้านหน้าของเด็กนะคะ แล้วก็เพื่อกระตุ้นให้เด็กชันตัวขึ้นได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครูสมฤดีอินตาใจนะคะ คุณครูกิจกรรมเสริมกายภาพบำบัดค่ะ วันนี้นะคะ คุณน้ำจะมาสอนวิธีการฝึกนักเรียนตั้งคลานนะคะ โดยท่าเริ่มแรกนะคะ ก็คือจากจัดท่าให้นักเรียนนอนหงายแบบนี้นะคะ เราจะเริ่ม ขั้นตอนการ ตั้งคลานโดยการให้นักเรียนพลิกตะแคงตัวไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะ ในการสาธิตวันนี้คุณน้ำจะเริ่มพลิกตะแคงตัวไปทางด้านซ้ายของนักเรียนนะคะ เริ่มแรกนะคะให้คุณครูนะคะชันเข่านักเรียนขึ้นข้างนึงแล้วมือจับไว้นะคะ ขั้นที่สองก็คือ เอาแขนขวาของนักเรียนนะคะ ข้ามฝั่งลำตัวไปทางด้านซ้ายนะคะ จากนั้นคุณครูออกแรงยกที่สะบักและดันเข่าไปทางด้านซ้ายค่ะ พอนักเรียนอยู่ในท่านอนตะแคงแล้วนะคะ ให้ดันเพิ่มไปอีกโดยการหมุนข้อสะโพกคว่ำลงนะคะ แล้วก็เอาแขนซ้ายของนักเรียนยกขึ้นเหนือศีรษะแบบนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นคุณครูก็ดันที่บริเวณสะบักของนักเรียนนะคะ ให้คว่ำลงนะคะ เมื่อนักเรียนอยู่ในท่านอนคว่ำแบบนี้แล้วนะคะ คุณครูก็ให้ งอขาขวานักเรียนขึ้นไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นคุณครูก็ย้ายตัวมาอยู่ที่บริเวณ ทางด้านหลังของนักเรียนแบบนี้นะคะ จากนั้นให้นักเรียนเนี่ยงอแขนสองข้างขึ้น พร้อมที่ในท่าตั้งฉากนะคะ จากนั้นให้คุณครูออกแรง ยกสะโพกนักเรียนขึ้น แล้วก็ดันมาข้างหลังแบบนี้นะคะ ให้ยกสะโพกขึ้นค่ะ แล้วก็จับไว้นะคะ จากนั้นก็ ดันขาซ้ายของนักเรียนโดยคุณครูมือนึงจับไว้ที่ข้อสะโพกนะคะ แล้วก็ มือข้างซ้ายนะคะ จับที่ข้อเท้านักเรียนให้งอเข่าขึ้นมาข้างหน้าในท่าตั้งฉากแบบนี้นะคะ ในท่าเริ่มแรกนะคะ นักเรียนจะพับแขนแบบนี้ ก็คือไม่ได้เหยียดตรงนะคะ ให้คุณครูจับประคองที่สะโพกนะคะ และก็จากนั้นก็ให้ใช้มือหนึ่งนะคะ จับที่บริเวณหัวไหล่นักเรียน แล้วก็ยกขึ้นแล้วก็พร้อมให้นักเรียนเหยียดแขนขึ้นค่ะ โดยการกระตุ้นโดยการให้จับ ที่ มือขวานะคะ ยกขึ้นที่หัวไหล่นะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเหยียดแขนตรงนะคะ โดยสังเกตว่าให้นักเรียนเนี่ยลงน้ำหนักที่มือทั้งสองข้าง และก็ที่เข่าทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นให้คุณครูจับประคองที่สะโพกค้างไว้ค่ะ ให้นักเรียนลงน้ำหนักเท่าๆกันค่ะ